สวัสดีนะครับสวัสดีครับ นี่แวะไปเยี่ยมชมหน่อย เส้นวิภาวดี เส้นวิภาวดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวดูไปครับโอ้ ยืนดักจับเลยครับ ฝากเตือนสมาชิกทุกท่านเลยครับเส้นทึบนะครับ เส้นหลักสี่นะครับ เส้นหลักสี่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตั้งตั้งขากล้องแป๊บหนึ่ง หลักสี่นะครับหลักสี่ ป้อมหลักสี่ใกล้วิภาวดีรังสิต ยืนดักเส้นทึบนะครับ วันนี้เราแอบดูไปก่อนนะครับดูไปก่อน เดี๋ยวดูไปก่อนนะครับทำอะไรกัน แต่ยืนอยู่สองคนนะครับ จุดนี้ประจำครับ ที่ผมมาจะชนเอาโบกรถ ยืนอยู่สองคนครับ ได้หลักสี่แล้วครับหลักสี่เส้นวิภาวดีรังสิตมุ่งหน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ไปนะครับ เดี๋ยวให้เขาเรียกก่อนนะครับ ยืนดักอยู่สองคนนะครับ ขอดักเส้นทึบครับเส้นทึบออกมาครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายไป หลักสี่ ไปศูนย์แจ้งวัฒนะหลักสี่ครับ ครับ มีสองที่นะครับมีเส้นเกษตรป้อมเกษตรแล้วก็หลักสี่ แต่เมื่อกี้มีเมื่อกี้มาเกษตรไม่มีนะเกษตรไม่มีตรงเกษตรไม่มี ผ่านมาเจอหลักสี่ สวัสดีสวัสดีสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ และสมาชิกเก่าอ่าไปยืนแล้วครับไปแล้วครับ ครับยืนบอกกลางถนนนู้นครับโน่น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 รถจะชนเอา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 เห็นไหมครับน่ะเห็นไหม เห็นไหมครับรถจะชนเอาน่ะ สี่ครับ ยืนสองคน รถจะชนเอาครับวิ่งไปจากกลางถนนน่ะ อ่าดูไปนะครับแป๊บนึงนะครับ ยืนอยู่สองคนครับ หลักเข้มทึบสองคน ดูไปนะครับ ผมมารถจะชนผมมาอ่ะเมื่อกี้เนี่ยผมเบรกไม่ทันนะครับ เนี่ยยืนดักเข้มทึบสองคนนะครับ จราจรกลางครับทุกวันครับตรงนี้ทุกวัน ยืนดักอยู่ทุกวันนะครับ อ่าทำถูกทำไปครับ ผมไม่สนับสนุนคนทำผิดนะครับ เนี่ยครับป้อมเนี่ยครับ อ่าดูไปนะครับ เนี่ยครับยืนดักอยู่สองคนนะครับ อ้าวข้ามครับเอาแล้วครับ เส้นทึบนะครับระวังหน่อยนะครับเส้นทึบ ประชาสัมพันธ์เลยนะครับ เส้นวิภาวดี ตรงหลักสี่ครับ ไปเห็นเขาเรียนโบกแล้วครับไม่สนใจแล้วครับ รถรถมันจะมาแรงไม่แรงครับระวังหน่อยนะครับขับรถ เนี่ยครับป้อมเนี่ยครับ ป้อมใกล้วิภาวดี มาดูกันนะครับ เออเรามานำเสนอนะครับ เราประชาสัมพันธ์พี่น้องด้วยนะครับ อย่าเหยียบเส้นทึบออกมานะครับโดนทุกรายนะครับไอเหยียบเส้นทึบมาโดนทุกราย โดนทุกรายครับ เดี๋ยวเราค่อยข้ามไปครับมีรถเยอะแหละข้ามไปแป๊บหนึ่งรถเยอะครับ ป้อมหลักสี่ครับใกล้ป้อมหลักสี่ รถเยอะครับรถเยอะแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอติดไฟแดงแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะเดินข้ามไป นี่นะครับ ยืนเรียกโบกเลยครับ เออครับไปถ่ายรูปรถผมแล้วครับไปถ่ายรูปรถผมนะครับโน่นโน่น โน่นครับ โน่นครับ อ่าไปถ่ายรูปรถผมครับ โน่นเห็นไหมครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปรถผมโน่นโน่น เห็นไหมครับ โน่นครับอ่า อ่าเราไปถ่ายรูปรถผมมาครับ ทำอะไรครับ เออ อ่านี่ไปแล้วครับ เนี่ยครับยืนดักสองคนนะครับเส้นทึบครับ ประชาสัมพันธ์เลยนะครับ ใต้ทางด่วน รังสิต ข้ามแยกสะพานหลักสี่ครับ มุ่งหน้าแจ้งวัฒนะนะครับ ไปไหนแล้วครับ อ่าตำรวจขั้นนั้นไปไหนแล้วครับ อ่าเดินข้ามไปนู่นแล้วครับ นู่น นู่นเดินข้ามไปนู่นแล้ว อ่าแล้วเดินไปไหมครับ โอ้เดินข้ามไปนู่นแล้วครับ อ้าวไปไหนแล้วครับ ฝากเตือนประชาชนพี่น้องด้วยครับเส้นทึบครับระวังนะครับอย่าออกมานะครับ เส้นวิภาวดีรังสิตนะครับ อ้าวไปไหนแล้วครับตำรวจอีกคนนึงเมื่อกี้เดินไปไหนแล้วครับ ไปแล้วครับไม่เห็นแล้วไม่รู้ไปไหนแล้วครับ เห็นเดินไปตรงนี้หายไปแล้วครับ เออเดินไปไหนแล้วครับ อ่าอันนี้ผมอยู่พื้นที่ผมนะครับเนี่ยบนฟุตบาทนะครับไม่ได้เกะกะนะครับ ผมมานำเสนอนะครับ แจ้งเตือนประชาชนพี่น้องด้วยนะครับ มียืนดักอีกสองคนนะครับเส้นทึบ โอ้ครับเนี่ยความเนี้ยครับอ่าเดินไปนู่นแล้วครับอยู่นู่นครับนู่น นู่น โน่นเดินไปนู่นแล้วครับเดินอ้อมมานี่แล้วครับ ครับใต้หลักสี่นะครับ เนี่ยเส้นนี้ครับ ยืนประจำครับจันทร์ถึงศุกร์ ยืนอยู่สองคนนะครับ ดูครับดูการปฏิบัติหน้าที่นะครับ เราไม่เข้าไปรบกวนนะครับเราอยู่พื้นที่ผมนะครับ ผมอยู่บนฟุตบาทนะครับ เนี่ยความเนี้ยครับ ใต้ทางด่วนนะครับ ข้ามสะพานนะครับข้ามสะพานหลักสี่ครับ วี พี เอส หลักสี่นะครับ ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะครับ รอดูครับ เหลือคนเดียวครับเหลือคนเดียวแล้วครับ คนหนึ่งไปไหนแล้วไม่รู้ครับเดินไปไหนแล้วไม่รู้ครับเดินเข้าไปป้อมแล้วครับ ใช่ครับพี่ป้อมประจำครับตรงนี้พี่ป้อม แต่เกษตรไม่มีนะพี่ป้อมเกษตรไม่มีผมผ่านมาเมื่อกี้นี้เกษตรไม่มีมาเจอตรงนี้ มาเจออีกตรงนี้เกษตรไม่มี มาเจอหลักสี่ไปดี ยืนดักอยู่สองคนนะครับซึบๆ อันนี้ก็ป้อมครับเนี่ย ที่ทำงานนะครับป้อมข้างใน ตรงนี้ร่มครับไม่ร้อนครับแดดไม่ส่งฝนกันฝนได้ครับตรงนี้ ที่โล่งสบายครับ กันฝนกันแดด เดี๋ยวเราจะไลฟ์ให้ดูแป๊บๆหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไปธุระต่อครับ อีกคนหนึ่งไปแล้วครับเดินอ้อมไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับ เดินอ้อมเข้าป้อมมาแล้วครับเดินอ้อมไปจากนู่นอ้อมมาเนี่ยเนี่ยอ้อมไปจากเนี่ยเข้าป้อมไปแล้วครับ รอดูครับ ไปมาแล้วครับ ประชาสัมพันธ์เลยครับเส้นทึบนะครับระวังกันหน่อยนะครับ เส้นวิภาวดีรังสิตนะครับ เนี่ยครับ ใต้ทางด่วนนะครับ อ่าอันนี้ประชาชนครับอ่าอันนี้พาข้ามครับโอเคครับ เนี่ยครับใกล้เส้นเคิร์ฟใกล้วิภาวดีครับอยู่ข้างในหมดแล้วครับเดินออกมามองกันแล้วครับ อยู่ข้างในครับเป็นป้อม น่าจะเย็นแล้วครับรอรอดูสักพักหนึ่งนะครับ รอสัมภาษณ์เลยนะครับ ใช่ครับยืนได้ทั้งวันนะครับตรงนี้ครับที่ร่ม ฝนไม่ ฝนไม่สาดครับแดดไม่ร้อนนะครับเพราะไม่อยู่ใต้สะพานนะครับ เนี่ยครับ อ่าดูไปก่อนนะครับสักพักหนึ่งนะครับ ยืนสองคนเลยครับเดี๋ยวเรา ดู ดูการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ไปก่อนนะครับ ใต้ทางด่วนวิภาวดีครับ ถ้าเลี้ยวขวาไปศูนย์ ศูนย์แจ้งวัฒนะครับ ไปแล้วครับหนึ่งคน โน่นครับ ไปไหนครับ อ่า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 จะไปทางรถผมครับ ไปทำอะไรครับรถผมครับ อ่าถ่ายรูปรถผมนะครับ โน่นนะครับ ไปจอดอยู่หลังรถผมนะครับ โน่นนะครับ ผมไม่ไว้ใจครับผมเดินดีกว่า ทำอะไรรถผมครับ อ่าอ่าทำอะไรรถผมครับถ่ายรูปอะครับอ่า อ่าอ่า ผมไม่ไว้ใจอะครับ คุณอยู่ดีก็ไปจอดข้างรถผมอะครับ ไปแล้วครับ ทางเขาไปหมดแล้วครับใต้ป้อมไปหมดแล้วครับ ไม่เหลือแล้วครับ เอ่อนั้นจบแค่นี้ก่อนครับไม่มีแล้วครับไปหมดแล้วครับไม่มียืนแล้วนะครับ จะไปธุระต่อครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านสวัสดีนะครับ ขอบคุณมากครับ